ลองนึกภาพตามนะคะ ร้านค้าที่เราเห็นกันทุกวันจนชินตามากๆ บางทีอาจจะอยู่แค่ปากซอยบ้านหรือเพิ่งแวะซื้อกาแฟมาเมื่อเช้านี้ ใช่เลยค่ะ เรากำลังพูดถึง 7-Eleven โลโก้สีเขียวแดงส้มที่คุ้นเคยกันดี แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า เบื้องหลังประตูอัตโนมัติกับเสียงสวัสดีค่ะ ที่เราได้ยินเนี่ย มันมีเรื่องราวการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆ ซ่อนอยู่ จากจุดเริ่มต้นที่แบบบอกเลยว่าไม่มีใครคาดถึงแน่นอน
ครับผม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รับมา เราจะมาสำรวจเส้นทางของ 7-Eleven ตั้งแต่จุดกำเนิดเลย เพื่อหาคำตอบว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ผลักดันให้ธุรกิจที่เริ่มต้นจากการขายของอย่างหนึ่งที่ทุกวันนี้เราแทบไม่เห็นค่าแล้ว กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลกได้ขนาดนี้
อืม ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่การดูประวัติศาสตร์ของแบรนด์นะครับ แต่มันคือกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลย ของการสังเกตความต้องการที่ซ่อนอยู่ของผู้คน การปรับตัวแบบพลิกแพลง แล้วก็การสร้างนวัตกรรมจากสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด
ค่ะ
เส้นทางที่เราจะคุยกันจากเท็กซัสสู่โตเกียวเนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยว่า แนวคิดง่าย ๆ อย่างคำว่า ความสะดวกสบาย มันสามารถถูกตีความแล้วก็ยกระดับไปได้ไกลแค่ไหน เมื่อมันไปอยู่ในบริบททางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดกำเนิดของ 7-Eleven เนี่ยต้องย้อนไปไกลมากเลยนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส แต่ภาพแรกที่เราต้องลบออกจากหัวเลย คือภาพร้านสว่างสว่างติดแอร์
ครับ
เพราะว่าต้นกำเนิดของมันคือร้านขายน้ำแข็งก้อนค่ะ
น้ำแข็งก้อนจริง ๆ เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำแข็งก้อน คือพออ่านข้อมูลตรงนี้แล้วยังทึ่งเลย คือในยุคนั้นตู้เย็นยังไม่ใช่ของที่มีกันทุกบ้านนะคะ
อ๋อ
มันเป็นของหรูหรามาก การมีน้ำแข็งก้อนไว้แช่อาหาร แช่นมไม่ให้บูดเนี่ย เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นสุดๆสำหรับทุกครัวเรือน
นึกภาพตามง่าย ๆ ก็คือ น้ำแข็งในยุคนั้นก็มีความสำคัญไม่ต่างจากไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตในยุคนี้เลย
ใช่เลย
เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตประจำวันเลยทีเดียวครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องมันก็เริ่มจากพนักงานคนหนึ่งของบริษัท Southland Ice Company ชื่อว่าจอห์น เจฟเฟอร์สัน กรีน เขาทำงานอยู่ที่ท่าขนถ่ายน้ำแข็ง แล้วเขาก็สังเกตเห็นพฤติกรรมของลูกค้าที่น่าสนใจมาก
อืม เขาเห็นอะไรครับ
เขาเห็นว่าคนที่ขับรถมาซื้อน้ำแข็งเนี่ย ส่วนใหญ่คือเหนื่อยมาทั้งวัน พอได้น้ำแข็งแล้วก็ยังต้องขับรถไปอีกที่ เพื่อไปซื้อนม ขนมปัง หรือไข่ คือต้องแวะหลายที่มากกว่าจะกลับถึงบ้านได้
อ๋อ เข้าใจละ
แล้วคุณกรีนก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนโลกไปเลย เขาคิดว่าทำไมเราไม่เอาของพวกนี้มาวางขายบนถังน้ำแข็งซะเลยล่ะ
โอ้โห
ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปที่อื่นต่อ มาที่เดียวได้ครบเลย นี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นเล็กๆ ของร้านที่ตอนนั้นใช้ชื่อว่า Totem Stores
Totem Stores คำว่า totem นี่ก็น่าสนใจนะครับ มันเป็นการเล่นคำมาจากคำว่า totem ที่แปลว่าเสาโทเทม ซึ่งเขาก็เอาเสาโทเทมจริง ๆ เนี่ย มาตั้งไว้หน้าร้านเลยเพื่อให้คนจำง่ายๆ
ค่ะ
แล้วมันยังไปพ้องเสียงกับคำว่า totem ที่แปลประมาณว่า หิ้วของกลับบ้านไปเลย
อ๋อ เป็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมามากเลยนะคะ
ใช่ครับ บอกเลยว่าร้านนี้เน้นความสะดวกให้ลูกค้าหิ้วของจำเป็นกลับบ้านได้ง่าย
คือตรงนี้มันน่าทึ่งมากนะคะ ไอเดียที่เปลี่ยนโฉมวงการค้าปลีกไปตลอดกาลเนี่ย มันไม่ได้มาจากห้องประชุมใหญ่โต ไม่ได้มาจากทีมวางแผนกลยุทธ์ แต่มาจากพนักงานคนเดียวที่สังเกตลูกค้าอยู่หน้างานจริงๆเหรอคะ
ๆ นั่นคือหัวใจสำคัญเลยครับ สิ่งนี้คือตัวอย่างคลาสสิกของนวัตกรรมที่มาจากคนทำงานจริง หรือที่เขาเรียกว่า bottom up innovation
อืม
มันเกิดจากการใส่ใจปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ ของลูกค้าที่อยู่ตรงหน้าเลย ไม่ใช่การมองจากมุมของบริษัทว่าเราจะขายอะไรดี แต่เป็นการมองจากมุมของลูกค้าว่าเขาลำบากเรื่องอะไรอยู่
ค่ะ
และเราจะช่วยแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร ความคิดของคุณกรีนมันเลยไม่ใช่แค่การเพิ่มสินค้า แต่เป็นการขายเวลาและความสะดวกให้กับลูกค้า ซึ่งมีค่ามากกว่านมหรือไข่ด้วยซ้ำไปครับ
พวกเขาต้องเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ จนกลายมาเป็นชื่อ 7-Eleven ที่เรารู้จักกันล่ะคะ มันดูเป็นการก้าวกระโดดที่ใหญ่มากเลยนะ จากร้านขายของบนถังน้ำแข็ง
เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญจริง ๆ ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ตอนนั้นสังคมอเมริกันกำลังอยู่ในช่วงเบ่งบาน เศรษฐกิจเติบโต ผู้คนเริ่มมีวิถีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิม
อืม
บริษัทก็เลยมองว่าชื่อ Totem Stores เนี่ย มันอาจจะดูเก่าไปหน่อย แล้วก็ไม่สื่อถึงจุดเด่นที่แท้จริงของร้านในเวลานั้น
แล้วชื่อ 7-Eleven มาจากไหนคะ มันดูเรียบง่ายมากนะ เหมือนไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลย
ความเรียบง่ายนั่นแหละครับ คือความทรงพลังของมัน
เอาล่ะคะ
ชื่อ 7-Eleven มาจากเวลาเปิดปิดของร้านในยุคนั้นตรงๆเลยครับ คือเปิด เจ็ดโมงเช้า เซเว่น เอ เอ็ม และปิด ห้า ทุ่ม สิบเอ็ด พี เอ็ม
แค่นั้นเลยเหรอคะ
แค่นั้นเลยครับ แต่ในยุคที่ร้านขายของชำทั่วไปปิดตั้งแต่ ห้าหกโมงเย็น การเปิดร้านถึง ห้า ทุ่ม ถือเป็นการปฏิวัติวงการเลยนะครับ
หุยจริงด้วย พอคิดในบริบทนั้นแล้วมันต่างจากปัจจุบันมากเลยนะ ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าการมีร้านเปิดดึกเป็นเรื่องปกติ แต่ในยุคนั้นมันต้องเป็นเรื่องที่ฮือฮามากแน่
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่ชื่อ แต่มันคือคำสัญญาที่แบรนด์ให้กับลูกค้าโดยตรง
ๆ คำสัญญา
ใช่ครับ ในยุคหลังสงครามที่คนเริ่มทำงานนอกบ้านมากขึ้น มีรถยนต์ส่วนตัวขับไปทำกิจกรรมต่างๆ ตอนเย็น การมีร้านที่เปิดรอพวกเขาอยู่จนถึงดึกเนี่ย มันสร้างความอุ่นใจและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครมองเห็น
อืม
ชื่อ 7-Eleven จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ และความพร้อมให้บริการ มันไม่ได้บอกว่าร้านขายอะไร แต่มันบอกว่า เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ ตั้งแต่เช้าจรดดึก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังกว่ามากครับ
พอพูดถึง 7-Eleven ตอนนี้ภาพในหัวทุกคนคือร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด แต่ในข้อมูลบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มาจากความบังเอิญอีกแล้วหรอคะ รู้สึกว่าบริษัทนี้มีเรื่องราวที่เกิดจากความบังเอิญเยอะเหมือนกันนะ
จะเรียกว่าความบังเอิญก็ได้ หรือจะเรียกว่าความพร้อมที่จะฉวยโอกาสจากความบังเอิญก็ได้ครับ
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่สาขาหนึ่งใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเท็กซัส ในคืนที่มีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลนัดใหญ่ของมหาวิทยาลัยครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ พอเกมจบคนเป็นพันๆ ก็ต้องหิวโซกันแน่
ใช่เลยครับ คืนนั้นพอเกมจบ เหล่านักศึกษาแฟนบอลก็แห่กันมาที่ร้าน 7-Eleven สาขานั้นแบบมืดฟ้ามัวดินเลย
ๆ โอ้โห
ลูกค้าแน่นร้านชนิดที่ว่าแถวยาวออกไปนอกประตูจนถึงเวลาปิดร้าน ห้าทุ่ม พนักงานก็ยังเคลียร์คนไม่หมด
แล้วทำยังไงคะ
ทำยังไงก็ปิดร้านไม่ได้ครับ เพราะลูกค้าใหม่ก็ยังเดินเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
สถานการณ์แบบนั้น ถ้าเป็นร้านอื่นอาจจะเลือกที่จะค่อยๆ ทยอยปิดไฟ ปฏิเสธลูกค้าใหม่ไปแล้ว แต่พนักงานที่นั่นตัดสินใจทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป พวกเขาโทรหาผู้จัดการ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันว่า คืนนี้เราไม่ปิดร้าน แล้วก็เปิดขายกันไปเรื่อยๆ ทั้งคืนเลย
โห แล้วผลเป็นไงคะ
ผลปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ
นั้นไม่มองว่ามันเป็นแค่เรื่องฟลุกๆหรอคะ ทำไมเขาถึงกล้าตัดสินใจเปลี่ยนโมเดลธุรกิจทั้งหมดจากเรื่องที่เกิดขึ้นแค่คืนเดียว มันดูเสี่ยงมากเลยนะ
นี่คือจุดที่แยกบริษัทที่ประสบความสำเร็จออกจากบริษัททั่วไปเลยครับ พวกเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบไป แต่เขามองลึกลงไปว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง
อ๋อ
พวกเขาตระหนักได้ว่ามันมีความต้องการที่ซ่อนอยู่ของผู้คนในยามค่ำคืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่แฟนบอล แต่ยังมีกลุ่มนักศึกษาที่อ่านหนังสือสอบจนดึก คนทำงานกะกลางคืน หรือแม้แต่คนที่นอนไม่หลับแล้วอยากหาอะไรทำซึ่งเป็นตลาดที่ไม่มีใครเคยสนใจมาก่อน
จริงด้วยค่ะ
การตัดสินใจในคืนนั้นจึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการทดลองตลาดโดยไม่รู้ตัว และข้อมูลที่ได้กลับมามันชัดเจนมากว่ามี demand อยู่จริง มันแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ยืดหยุ่นและพร้อมรับฟังเสียงจากหน้างาน
อืม
ถ้าผู้บริหารไม่เชื่อพนักงานในสาขาวันนั้น เรื่องราวอาจจะจบลงแค่คืนเดียว แต่เพราะพวกเขารับฟัง และกล้าที่จะลองทำในสิ่งใหม่ ๆ มันเลยกลายเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมค้าปลีกทั่วโลกไปตลอดกาลเลยครับ
จากความสำเร็จที่ดูเหมือนจะลงตัวมากแล้วในอเมริกา การขยายแบรนด์ไปต่างประเทศนี่ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่อีกครั้งเลยนะคะ โดยเฉพาะการไปญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นตลาดที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย
ครับผม
คือเคยได้ยินมาเยอะมากว่า 7-Eleven ที่ญี่ปุ่นนี่มันเหมือนอยู่คนละโลกกับที่อื่นเลย เพื่อนบางคนไปเที่ยวกลับมาเล่าให้ฟังเรื่องแซนด์วิชไข่เหมือนเป็นของวิเศษเลยค่ะ มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันเป็นแค่เรื่องอาหารที่อร่อยกว่าหรือเปล่า
อาหารที่อร่อยเป็นแค่ผลลัพธ์ครับ ไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริง
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นคือการปฏิวัติแนวคิดของร้านสะดวกซื้อไปเลย มันไม่ใช่แค่การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือ cultural adaptation แต่เป็นการตีความใหม่ทั้งหมด ผู้นำที่นำ 7-Eleven เข้าไปในญี่ปุ่นอย่างคุณโทชิฟุมิซูซูกิ ไม่ได้มองว่านี่คือร้านขายของ เขามองว่ามันคือบริษัทโลจิสติกและข้อมูลที่บังเอิญมีหน้าร้านครับ
เดี๋ยวนะคะ บริษัทโลจิสติกและข้อมูลเลยเหรอคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ ฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย
ได้ครับ คือพวกเขาเป็นผู้บุกเบิกระบบ Point of Sale หรือ พี โอ เอส ที่เราเรียกกัน หรือเครื่องคิดเงินที่เก็บข้อมูลได้ตั้งแต่ยุค แปดสิบ เพื่อวิเคราะห์ว่าสินค้าชิ้นไหน ขายดีในเวลาไหนของวัน
ค่ะ
ในสภาพอากาศแบบไหน หรือในช่วงที่มีเทศกาลอะไร ข้อมูลเหล่านี้ถูกส่งกลับไปที่ส่วนกลาง เพื่อวางแผนการจัดส่งสินค้าเข้าร้านวันละหลาย ๆ รอบ
โห
เพื่อให้ของสดใหม่อยู่เสมอ และมีของที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ วางอยู่บนชั้นวาง
นี่มันระดับ Big Data ในยุคที่คนยังไม่รู้จักคำนี้เลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ พวกเขาไม่ได้เดาว่าลูกค้าจะอยากกินอะไร แต่พวกเขาใช้ข้อมูลเพื่อคาดการณ์เลยด้วยซ้ำ และมันไปไกลกว่าแค่เรื่องสินค้า ในญี่ปุ่น 7-Eleven กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของสังคมไปแล้ว
โครงสร้างพื้นฐานของสังคมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณสามารถไปจ่ายบิลค่าสาธารณูปโภค ถ่ายเอกสาร ซื้อตั๋วคอนเสิร์ต รับส่งพัสดุ หรือแม้แต่ใช้เป็นจุดรับมือภัยพิบัติฉุกเฉินได้ด้วยซ้ำ มันยกระดับจากร้านขายของไปเป็นศูนย์กลางของชุมชนอย่างสมบูรณ์แบบ
มิน่าล่ะ ถึงได้ยินว่าคนญี่ปุ่นขาด 7-Eleven ไม่ได้จริง ๆ มันเป็นมากกว่าร้านสะดวกซื้อไปแล้วจริง ๆ ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือ โมเดลที่ญี่ปุ่นพัฒนานี้ มันประสบความสำเร็จมากจนบริษัทแม่ที่อเมริกาต้องกลับมาเรียนรู้จากญี่ปุ่นด้วยซ้ำ
โห
มันเป็นการกลับทิศทางของนวัตกรรมที่น่าทึ่งมาก แสดงให้เห็นว่าแก่นของธุรกิจ เรื่องความสะดวกสบายสามารถคงเดิมได้ แต่รูปแบบการนำเสนอต้องปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการและวัฒนธรรมของคนในแต่ละพื้นที่อย่างลึกซึ้ง
อืม
มันไม่ใช่แค่การแปลป้าย แต่คือการฝังตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนจริง ๆ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าจะให้สรุปการเดินทางอันยาวนานนี้ จากร้านขายน้ำแข็งเล็กๆ ในเท็กซัส สู่แบรนด์ระดับโลกที่ญี่ปุ่น ต้องเอาไปตีความใหม่ มันบอกอะไรกับเราบ้างคะ
มันบอกเราว่า หัวใจของธุรกิจที่ยั่งยืน ไม่ได้อยู่ที่สินค้าเริ่มต้น หรือแม้แต่ขนาดของกิจการ แต่มันอยู่ที่ความสามารถในการมองเห็นปัญหาที่ยังไม่มีใครแก้ และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
Seven-Eleven เริ่มจากการแก้ปัญหาให้คนไม่ต้องขับรถหลายที่ เปลี่ยนมาเป็นการแก้ปัญหาเรื่องเวลา และสุดท้ายที่ญี่ปุ่น ก็แก้ปัญหาเรื่องการบูรณาการบริการทุกอย่างเข้ามาในชีวิตประจำวัน
เหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้ยึดติดกับวิธีการ แต่ยึดมั่นในเป้าหมาย ซึ่งก็คือการทำให้ชีวิตลูกค้าง่ายขึ้น
ถูกต้องที่สุดครับ บทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้คือ ความสะดวกสบายที่ถูกส่งมอบด้วยความใส่ใจในรายละเอียด มันเป็นภาษาสากลที่คนทั่วโลกเข้าใจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชาวอเมริกันในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือชาวญี่ปุ่นในยุค สองพันยี่สิบ แม้รูปแบบจะต่างกัน แต่รากฐานมาจากหลักการเดียวกัน คือการสังเกตอย่างลึกซึ้ง การตอบสนองอย่างรวดเร็ว และการทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ตาม
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ขอทบทวนประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาอีกครั้งนะคะ หนึ่ง. นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กน้อยที่สุด อย่างการสังเกตการณ์ของพนักงานคนเดียวบนถังน้ำแข็ง
ครับ
สอง. ชื่อแบรนด์ไม่ใช่แค่ป้าย แต่สามารถเป็นคำมั่นสัญญาที่ทรงพลังได้ เหมือนที่ชื่อ 7-Eleven ให้คำสัญญาเรื่องเวลา
อืม
สาม. โอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุด บางครั้งก็ซ่อนอยู่ในความไม่คาดฝัน อย่างการเปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยบังเอิญ และ สี่. ความสำเร็จในระดับโลก ไม่ได้มาจากการลอกเลียนแบบ แต่มาจากการตีความใหม่ให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง ดังเช่นโมเดลของญี่ปุ่นที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว
และเพื่อการต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ จากประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและวิวัฒนาการอย่างไม่หยุดนิ่งของ 7-Eleven ลองจินตนาการดูว่าหาก 7-Eleven จะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดในโลกยุคปัจจุบัน ปี สองพันยี่สิบหก นี้ ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ในยุคที่ 7-Eleven ดั้งเดิมแก้ปัญหาเรื่องเวลา และเวอร์ชันญี่ปุ่น แก้ปัญหาเรื่องความมั่นยำและการรวมศูนย์บริการ แล้วอะไรคือปัญหาใหญ่ของชีวิตคนในยุคนี้ที่ยังไม่มีใครแก้ เป็นปัญหาเรื่องความยั่งยืนเหรอ ปัญหาความเหงาในเมืองใหญ่ หรือปัญหาข้อมูลที่ท่วมท้นเกินไป ความสะดวกสบายในยุคที่ทุกอย่างสั่ง Delivery ได้ในไม่กี่นาที มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ และอะไรคือน้ำแข็งก้อนของยุคสมัยเรา ที่กำลังรอให้ใครสักคนมาค้นพบมันอยู่ครับ